รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เทคโนโลยี Fresh Collab และสารสกัดสมุนไพร เย็นสดชื่นยาวนาน 60 นาที ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตร Ever Fresh
ทิพยประกันภัย
โทร 1736
ห้างทองบางกอกโกลว์ทองแท้คุณภาพเยาวราชมีมากกว่า 70 สาขา และช่องทางออนไลน์ ความมั่งคั่งที่คุณสวมใส่ด้วยความภาคภูมิใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันสุดท้ายของปีขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show นะคะสำหรับเสาร์นี้นะคะเสาร์ที่
ค่ะ
31 ธันวาวันสุดท้ายพอดีพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันปีใหม่แล้วนะคะ
อืม
และแน่นอนค่ะ ว่าหลายคนนะคะต้องอยากรู้นะคะว่าดวงปีหน้าจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะยายไหมวันนี้ค่ะ
อืม ใช่
อาจารย์คฑาชินบัญชรนะคะ จะมาเฉลยว่าผู้ที่เกิดทั้ง
ค่ะ
7 วันในปีหน้านี้ดวงใครจะรุ่ง
อืม
ดวงใครจะปัง รับทรัพย์รับโชคกันบ้างต้องรอติดตามค่ะ
อืมค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะปีหน้าค่ะ รายการ The People Show ของเรานะคะ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
แต่สิ่งที่เพิ่มเติมนั่นก็คือเรื่องของสาระแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจรวมถึงแขกรับเชิญแน่นอนนะคะ เราจะเจอกัน 7 โมงเช้านะคะ ทุกวันเสาร์แบบนี้แหละค่ะ
และสำหรับวันสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะพาเด็กๆไปเขาน์ดาวน์แต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า
พูดถึง
คุณยายไหมมีโปรแกรมไปไหนไหมคะ
อ๋อเหรอ ไม่ค่ะ ตั้งใจว่าจะนอนค่ะแต่ว่าที่ใหม่ทำเป็นประจำนะในช่วงก่อนนะคะถ้าได้กลับต่างจังหวัดนี่ก็คือจะไปตักบาตรการตักบาตรคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวไทยพุทธนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็มีตักบาตรหลากหลายรูปแบบด้วยกัน แต่วันนี้เนี่ยนะคะ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรานี้คือเปรียบเสมือนอัญมณีพี่โอ๋เคยได้ยินตักบาตรอัญมณีไหม
ค่ะ ครั้งแรกเลยเนี่ย
คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะใหม่ก็เพิ่งได้ยินตอนทีมงานบอกว่าเอ๊ะวันนี้มีตักบาตรอัญมณีนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการตักบาตรอัญมณีว่าเอ๊ะเราต้องถอดแก้วแหวนเงินทองไปใส่บาตรหรือเปล่าวันนี้นะคะ อยู่กับเรานะคะ ขอเชิญพบกับคุณกสิเดชภูปนพัฒน์สอนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มการตักบาตรอัญมณีเป็นคนแรกค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ มีแบบว่านามที่เรียกสั้นๆง่ายๆไหมคะ
ชื่อหนุ่มครับ
พี่หนุ่มเขาเรียกพี่หนุ่มนะคะ
พี่หนุ่มนะคะ
ครับ
พี่หนุ่มค่ะนี่คือตักบาตรอัญมณีพี่หนุ่มเป็นคนริเริ่มคนแรกเลยอะ
ครับจริงๆก็ เริ่มจากการที่คิดว่าคือปกติเราก็จะมีใส่บาตรอาหารแห้งอย่างที่
ใช
ทราบแต่ว่า
่
ด้วยความคิดก็คือพระจักรพรรดิเนี่ยก็จะมีลูกแก้วแล้วก็มีรัตนะทั้งเจ็ดซึ่งเป็นแก้วนะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่ จัดตรงเนี้ยเพราะว่ามันเหมือนกับเราอ่ะได้ เรามีของรักมันก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งที่ให้รู้สึกว่าสละวางลง
อ
นะครับแต่ในขื
อืม
ม
ณะหนึ่งเราถวายอามิสบูชาที่ของที่ดีของมีค่าของสูงแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นพุทธบูชา
อืมค่ะมันเป็นการเปรียบเสมือนให้เราปล่อยวางละวางงี้เหรอ
นะครับ
แล้วตักยังไงอะคะก็คือเราก็ตักเหมือนตักบาตรเหมือนใส่บาตรอาหารอย่างงี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือจริงๆเนี่ยงานในงานเนี่ยก็คือว่าเราใส่บาตรอันเนี้ยเราถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
องค์พระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ
ค่ะ
ก็คือในงานเนี่ยก็คือจะมีให้ สาธุชนได้นำอัญมณีหรือของมีค่าที่ติดตัวไปหรือเตรียมไป
ค่ะ
เพื่อที่จะ ถวายเป็นพุทธบูชาแต่ในขณะหนึ่งซึ่งถ้าในงานเนี่ย ไปร่วมงานแล้วไม่มีไปทางวัดเนี่ยก็จะมีเหมือนให้คนทำบุญแล้วก็นำอัญมณีไปใส่
อืม ค่ะ
บาตรนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเอง
งะ ค่ะ งานอยู่ที่ไหนยังไงคะ
อืม
อยู่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดในวันที่31จะเป็นงาน4
ค่ะ
ทุ่มไปเนี่ยจะเป็นสวดมนต์ข้ามปี
ค่ะ
คือวันนี้4 ทุ่มไปสวด
ใช่ครับ
อา
มนต์ข้ามปีโอ้
ครับ
อืม
อากาศต้องดีแล้วยังไงต่อคะพี่หนุ่ม
ใส่ตั้งแต่วันนี้เลยไหมคะ
คือจริงๆก็คือถ้าใครไปก่อนเราก็จะให้คนเนี่ยใส่บาตรได้ก่อนเลยเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะว่าบางคนอาจจะไปก่อนไป นักท่องเที่ยวหรือไปที่วัดก่อนแล้วก็ได้ใส่ก่อนแต่งานจริงๆเนี่ยคือหลังจากสวดมนต์ข้ามปีตอน4 ทุ่ม
ค่ะ
อืม
เช้ามาจะมีใส่บาตรอาหาร ตามปกติทั่วไปหลังจากนั้น
ค่ะ
9:39 น.เราก็จะเริ่มมีพิธีใส่บาตรอัญมณีก็จะอัญเชิญอัญมณีแล้วก็เครื่องสักการะทั้งหลาย เพื่อขึ้นไปถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมมหาบรมจักรพรรดิที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะส่วนใหญ่นะคะที่เราเห็นอัญมณีที่เราตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะในงานนี้จะเป็นลักษณะอัญมณีแบบนี้ไหมคะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็จะมี
มีคนมีความหมายไหมพี่หนุ่มแต่ละอย่าง
คือจริงๆอ่ะในรัตนชาติแต่ละชนิดเนี่ยก็มีความหมายแล้วเขาก็จะมีพลัง
หรือว่าโดยรวมค่ะ
ในศาสตร์ของเขาอยู่แล้ว
อันนี้คือหินใช่ไหมพี่หนุ่ม
อันนี้คือไพลิน
อ้า
อัญญบลูซัฟไฟร์
วเออนี่ค่ะขออนุญาต
ค่ะ
ครับ
จับได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคต้องมือล้วงไปแล้วขออภัยนะคะอ๋อแบบนี้
ครับ ใช่ครับก็อันเนี้ยก็คือหนึ่งในนพเก้า
ค่ะ มีความหมายไหมคะว่าถ้าเราใส่
อืม
จริงๆถ้าตาม
บาตรด้วยไพลินแล้ว
คือจริงๆผมมองว่ามันคือผมมีโอกาสได้ทำแล้วผมก็ได้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยทำของปานีถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาแต่ในขณะหนึ่งผมรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
อยากให้ เพื่อนๆสาธุชนกัลยาณมิตรได้มีโอกาสอย่างที่ผมทำแล้วมันก็คือความสุขที่ได้เป็นผู้ให้
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
บุญเนี่ยคือความสุขนะวันนั้นนะ เราได้ทำสิ่งดีๆ
อืม
เราได้ถวายของมีค่าของที่ดีที่สุดแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วก็เป็นการรับพร
อืม
รับความมงคลในปีใหม่
อืมถือว่าเป็นการตักบาตรที่เอาหมายยอมรับนะพี่หนุ่มอะค่ะว่าเพิ่งเคยได้ยิน
นั่นนะครับ
ปีนี้เป็นปีแรกนะคะจริงๆเนี่ยงานจัด2ปีแล้วก็คือวันพรุ่งนี้วันที่1
ครับ
มกราคม
ใช่ครับ
ประมาณกี่ 9โมงใช่ไหมคะ
9:39 น.ก็จะเร
ตักบาตรอัญมิ่ณี
มอัญเชิญ
อ๋อ
อืม
อัญมณี
ค่ะแล้วในปีถัดๆไปก็คือจะมีที่วัดนี้ที่เดียวใช่ไหมคะถ้าสำหรับที่
จริงๆในปีถัดๆไปที่นี่ก็จะเป็นงานประจำปีของที่นี่เลยก็มีคำถามอีกครับว่าอัญมณีเหล่านี้เอาไปทำอะไร
อ๋อ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นของมีค่าถ้าเรามองในเรื่องของอนาคตสิ่งเหล่านี้
อืม
ก็คือเอามา สร้างพระเอามา
อ๋อ
ค่ะ
สร้างเจดีย์หรือของมีค่าก็อาจจะเปลี่ยนเป็นปัจจัยเพื่อที่จะเอามาใช้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในการต่อืไป
อ ม
นะครับ
อืมเรียกง่ายๆว่าอิ่มบุญกันเลยทีเดียวสำหรับช่วงปีใหม่สุดท้ายนี้พี่หนุ่มมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ งานใส่บาตรอัญมณีเนี่ยเป็นงานปีที่2แล้วจะมีที่พระธาตุดอยสะเก็ด ในวันที่1เวลา 9:39 น.จะเป็นการเริ่มต้นปีนี้เป็นปีที่2ปี66เป็นปีมหามงคลก็ ต้อนรับปีใหม่ เพื่อให้ได้รับความเป็นสิริมงคล ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับที่ดอยสะเก็ดที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดครับ
ค่ะก็เย็นนี้ก็ไปสวดมนต์ข้ามปีและพรุ่งนี้เช้านะคะก็ไปตักบาตรกันวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะกสิเดชภูปนภัสสรมากๆนะคะวันนี้ที่มาแนะนำเราแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอย่าลืมไปตักบาตรอัญมณีกันได้วันพรุ่งนี้ค่ะขอบพระคุณพี่หนุ่มมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ และสำหรับช่วงสิ้นปีนี้นะคะหลายคนค่ะนิยมเข้าวัดนะคะไหว้พระขอพรนะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยววัดไปกราบขอพรขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณโนความสูง5เมตรนะคะและพระยาปุริศาสตร์ค่ะแล้วก็จะมีโอกาสนะคะพาไปกราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกนะคะซึ่งท่านเนี่ยมีอายุเก่าแก่ถึงกว่า200ปีนะคะนอกจากคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไปไหว้พระขอพรกันแล้วนะคะทางวัดค่ะก็ได้มีข่าวงานบุญนะคะมาประชาสัมพันธ์กันค่ะซึ่งในงานนี้นะคะขณะนี้ค่ะทางวัดน่วมกานนท์ค่ะได้ดำเนินการจัดสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดนะคะในจังหวัดสมุทรสาครสอบถามรายละเอียดทั้งหมดได้ค่ะที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะไปชมรายละเอียดกันค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง 5 เมตร และพระยาปุริศาสที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลมีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมดวงชะตาป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆไม่ให้มาทำอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัวนอกจากนี้ยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณโนในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการค้าการขายแม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็ยังสามารถขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนได้ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนและพญาปุริศาสกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า200 ปีค่ะ และได้มากราบขอพรพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันอีกด้วยนะคะ ห้ามพลาดค่ะวันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพรและได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครที่วัดน่วมกานนท์กันนะคะ สอบถามรายละเอียดวัดน่วมกานนท์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098 994 9491 084 982 3519 ค่ะ
และเพื่อให้ยิ่งใหญ่สมชื่อรายการ The People Show ส่งท้ายปีคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยนะคะใหม่ได้รับเกียรติจากคณะลิเกเก่าแก่นะคะจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแต่เป็นลิเกรุ่นใหม่ค่ะเดินทางมาที่รายการของเราวันนี้นะคะโดยเป็นตัวแทนนะคะมาจาก2คณะด้วยกันค่ะคณะแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคณะบุญส่งธงชัยนะคะหรือว่าเอธงชัยไหมทองค่ะส่วนอีกหนึ่งคณะนั้นก็คือคณะพระเอกเสียงสวรรค์ตะวันนะคะเทพประธานนั่นเองวันนี้มาพร้อมกับพี่หนูนานั่นเองนะคะและรวมถึงค่ะมีน้องเนิร์ดนะคะซึ่งกำลังจะเป็นศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงแต่ว่าค่ายไหนเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองดีกว่าตอนนี้พบกับทั้งหมดที่ใหม่พูดถึงนี้เลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัส
ะ
สวัสดี
ดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการจริงๆวันนี้ส่งท้ายปีนะคะนี่คือพี่หนูนาเป็นผู้
ครับ
ใช่ค่ะ
ดูแล
ค่ะ
ยังไงคะนี่เดินทางมาจากพระนครศรีอยุธยาเลยเหรอคะ
ค่ะ เพราะน้องๆเนี่ยเป็นพวกศิลปะศิลปินของประเทศไทย เราจะต้องฟื้นฟูประเทศไทยให้มีการไล่ลำ เพราะเดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่จะไม่มีใครสนใจเรื่องตรงนี้เลย
จริงแล้วมัน
มีแต่เต้นแดนเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แต่เอางี้ลิเกร้องยากนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลำยากนะ
แล้วเขามีการพัฒนาของตัวเองตลอดเวลา
โอ้ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวขอได้ยินเสียงแต่ละท่านได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
โอเคค่ะ
ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่จะมา ให้สุขหันษา สดใส อวยพรผู้ชม จากกระผมธงชัย ให้สดใส ไม่มองสี
นางเอกรุ่งเพชรขอ อวยพร มาร้องเป็นกร ลิ เก แฟนๆช่องห้า หา เฮ มีสุขสวนเส ผ่องสี
ขอให้ happy ending พบกันแต่สิ่งดีๆ
ลูกสาวคนโต ชื่อโชติกา ขอ กราบไหว้ ทาวอนไหว้ ขอฝากนางเอกหน้าใสๆฝากเอาไว้ เป็นหลาน นางกองคอยโก ชื่อโยชนัท ก่อนอื่นขอ ฝากชื่อไว้ ร้ายแต่ในเรื่องนอกเรื่องหนูไม่ร้าย อย่ามองข้ามไปปล่อยผ่าน
ขอ ฝากลิเก น้องใหม่ เอาไว้ ในใจ น้องพี่ ฝากลิเก ผ่านจอทีวี โปรดจงปราณี สงสาร ขอฝากพระเอกเสียงสวรรค์ คณะ ตะวันเทพประธาน
ขอฝากอีฉันและพี่โอ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ นี่คือแนะนำตัวแบบลิเกแค่ฟังนี่ก็คือแต่ละคนเอื้อนเอ่ยคือว่ายากแล้วนะ แล้วนี่เป็นแบบคนรุ่นใหม่ด้วย ส่วนสาวงามท่านนี้ศิลปินนะคะน้องเนิร์ดใช่ไหม
ค่ะแม่ จ้า ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าคือหนึ่งเลยคือเราจะมีการแสดงร่วมกันด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะแม่
ตอนนี้จะทำซิงเกิลใหม่ของ
ยังไงคะ
RS ค่ะ ซึ่งเป็นของ ตอนนี้พระสังฆราชค่ะ จะรวบรวมน้องศิลปินรุ่นใหม่มาเพื่อจะร้องเพลงวันปีใหม่อะค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะดูซิงเกิลใหม่ขึ้นมาตอนนี้อะค่ะ
อืมและทั้งหมดนี้พี่หนูนาค่ะคือพี่หนูนาได้ดูแลทั้งหมดนี้เลย
ใช่ค่ะ
เราจะได้เห็นการแสดงของทั้งหมดเหล่านี้ที่ไหนยังไงบ้างพี่หนูนา
ตอนนี้กำลังรวบรวมกับน้องเอธงชัยค่ะ น้องเอธงชัยนี่เก่งมาก
ค่ะ
เป็นปรมาจารย์จากจังหวัดอยุธยาเลยค่ะ
ของผมก็ติดตามดูทาง YouTube ได้ครับพิมพ์เอธงชัยหรือจะธงชัยไหมทอง
ค่ะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเลยครับผม
อา เอธงชัยหรือว่าเอธงชัยไหมทอง
เขาไม่ได้เป็นลิเกอย่างเดียวนะคะ
ที่ธงชัยไหมทองนี่คือขายโรตีด้วยเป็นพ่อค้า
ใช่ค่ะเขาเป็นขายโรตีสายไหมค่ะ
ขายโรตีสายไหม ของอยุธยาเลยครับผม
แล้วขายไปร้องไปไหมคะ
ขายไปร้องไปด้วยครับผม
เอ้ยอยู่แถวไหนพี่
อุ้ย ออกรายการน่ะ
ผมอยู่ วัดสนามชัยตำบลบ้านป้อมอยุธยาครับก็ออกรายการออกข่าวอยู่เรื่อยตอนช่วงที่มีกระแสครับผม
ค่ะ โอ้โฮ ก็ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาที่เราเอางี้ดีกว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะที่วันนี้เนี่ยอยากจะให้คณะลิเกรุ่นใหม่นะคะแต่บอกเลยว่าเป็นคณะลิเกเก่าแก่แต่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะแบบไปตามงานต่างๆเนี่ยค่ะพี่หนูนาคะเราจะติดต่อช่องทางไหนยังไงได้บ้าง
ก็ติดต่อกับหนูนาได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวจะมีน้องรุ่นใหม่มา คือน้องตะวันเนี่ยก็จะออก เป็นของตัวเอง
อืม
ชื่อของน้องตะวันเทพประธานของตัวเองเลยค่ะเวทีของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็มีลิเกทุกๆคณะทุกๆจังหวัด ที่สามารถจะติดต่อให้ได้ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ หนูนายินดีค่ะ เพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยมาฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมไทยขึ้นมา
อนุรักษ์
ว่าน้องๆมีความสามารถแค่ไหน ไม่มีใครที่จะร้องกลได้เพราะรำได้สวยชุดนี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่เนื้อเรื่องอย่างเงี้ยค่ะที่เราออกไปเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจ้าภาพอยากได้ฟีลแบบไหนหรือว่าเราเป็นคนจัดแบบเนื้อเรื่องคะ พี่หนูนา
จากเนื้อเรื่องเนี่ยจากหัวหน้าค่ะ หัวหน้าเขาจะมีเนื้อเรื่องของเขาที่จะคอยบอกว่าวันนี้จะเล่นเรื่องอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อา
อันนี้ก็มีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
ค่ะ
ร่วมยุคร่วมสมัยทั้งเก่าและใหม่มาผสมผสานกันครับเพื่อให้เป็นการสนุกสนานและเข้าใจง่ายครับผมแต่ก็ยังคงไว้ในศิลปะดังเดิมมีทั้งร้องมีทั้งรำตามอนุรักษ์แบบการแสดงแบบไทยๆครับผม
ใช่ค่ะ
อืมค่ะเห็นบอกว่าของเราเก่าแก่มากประมาณกี่ปีแล้วนะคะ80ไหมคะ
โอ้ได้ครับผม
80 ขึ้นนะคะ
<laughs>
รุ่นทวดเลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะก็จะสืบสานมาอันนี้ขอสุดท้ายแล้วอยากจะทราบความพิเศษของคณะลิเกของเราอยู่ที่อะไร
อยู่ในการที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขและปรับปรุง
ค่ะ
หนึ่งในเรื่องการแต่งตัวการร้องการรำมีโชว์
อืม
มี ลูกทุ่งมาผสมผสานมีโชว์ร้องเพลงบ้างอะไรนิดหน่อยครับผม
อืมค่ะส่วนใหญ่จะมีแบบเป็นกี่รุ่นนะคะเป็นรุ่นแบบรุ่นเป็น Gen ไหนคะเป็นรุ่นใหม่เป็นเยาวชนหรือว่าคณะลิเกของเราคละกันหมดคะ
ครบเลยครับผมครัวครบรส
โอ้ เนื้อหาเข้มข้น
เนื้อหาเข้มข้นครับ
การแสดง
เปรี้ยวเผ็ดมันหวาน
ครับ
มีหมด
อ๋อถ้าเป็นอาหารนี้คือเลื่อนรถเลยพร้อมเสิร์ฟเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะคะสามารถที่ติดต่อพี่หนูนาได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0842324541 ค่ะสุดท้ายแล้วพี่หนูนาค่ะอยากให้พี่หนูนาฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจหน่อยค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอฝากน้องๆทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่และยิ่งคุณเอธงชัยเนี่ยเป็นลิเกระดับปรมาจารย์ของน้องๆทุกคน
อืม
แล้วก็มีอาชีพเป็นการส่วนตัวคือเล่นลิเกด้วยขายสายไหมด้วยเนาะ
ค่ะน้องเนิร์ดฝากนิดนึงค่ะผลงานของตัวเองที่จะมีขึ้นในอนาคต
ค่ะก็สำหรับเนิร์ดนะคะ ติดตามผลงานเนิร์ดได้ที่ทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ Facebook เนิร์ดทัศพิชาทองดีค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ เจ้าเนิร์ดเลยค่ะ ถ้าเวลาเนิร์ดลงประกวดที่ไหนก็เนิร์ดจะลงอัปเดตไว้ที่นั่นนะคะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือทางแม่หนูนาเลยค่ะ ตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้คุณผู้ชมค่ะฝากคณะลิเกนะคะเก่าแก่โบราณนะคะแต่เป็นของคนรุ่นใหม่นะคะครบรสแน่นอนค่ะสนใจนะติดต่อพี่หนูนาได้ย้ำเบอร์อีกนิดนึงนะคะ 0842324541 นั่นเองวันนี้ขอบคุณพี่หนูนานะคะแล้วก็ทั้งคณะด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณมาก
ค่
ะ
ค่ะ
ะ
ผมครับ
ขอบคุณมาก
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ